อันนี้ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนเข้านะคะทุกคน ฝั่งนี้ก็เลยเป็นปลาสร้อยเนาะ นานๆนะคะ จะมีปลานิลขนาดเท่าฝ่ามือเข้ามา เราก็เพิ่งได้ไปสองตัว ไซส์ไม่ใหญ่เลยค่ะ ตัวเล็กๆ วันนี้ยังไม่เจอปลานิลใหญ่เลยนะคะทุกคน มีแต่ปลานิลเล็กๆขนาดสองนิ้วสามนิ้วได้ สู้กันต่อไปค่ะ กับครั้งแรกการมาหมายหน้าแพภูมิพัฒน์นะคะ เพราะแบบปีที่แล้วปีก่อนหน้านี้เราเราเคยเข้ามาอยู่แต่ว่าเราไม่ได้มีโอกาสที่จะลงเล่นหมายนี้สักทีนะคะ ปีนี้ก็เลยถือโอกาสลงเล่นหมายหน้าแพภูมิพัฒน์เลยนะคะ ลุ้นกันยาวๆค่ะทุกคน อาจจะมีแบบมีไซส์จัมโบ้เข้ามาสักสองตัวสามตัวก็ได้นะคะ เราต้องรอลุ้นกันต่อไป